ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ได้เวลามาพบกันเหมือนเดิมนะคะ รายการ ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ ดิฉันเอพัชรีรักษาวงคินสเบอร์เกอร์ใกล้จะมื้อเย็นแล้วนะคะ นี่วันนี้มีเมนูเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันค่ะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ที่คนไทยเนี่ยใช้ไปเนี่ยแล้วก็อาจจะไม่ทราบนะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าไปคุยกับชาวต่างชาติเนี่ยเขาอาจจะงงได้ค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงคำที่ใกล้ตัวเรามากๆเลย และนั่นก็คือคำว่าเมนูค่ะ menu เรามักจะคุ้นเคยนะคะกับคำว่าเมนูในการหมายถึงอาหารแต่ละอย่างค่ะ อย่างเช่นผัดไทยเนี่ยเป็นเมนูที่ฉันชอบมากๆเลยนะคะ ว่าแต่วันนี้ไปหาผัดไทยกินกันไหมล่ะ ไก่ทอดเดี๋ยวก็เป็นเมนูโปรดของฉันนะคะทำนองนี้ใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย menu หรือว่าเมนูเนี่ยจะหมายถึงรายการอาหาร ซึ่งจะมาเป็นเล่มแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ ก็จะหน้าตาแบบนี้แล้วก็เลือกได้เลยรายการอาหารเนี่ยมีเขียนไว้เยอะแยะมากมายเลย หรือว่าเมนูเนี่ยอาจจะตั้งอยู่บนโต๊ะแบบนี้ หรือว่าอาจจะอยู่บนผนังก็ได้นะคะ หรือว่าจะเขียนไว้บนกระดาษไว้ที่หน้าร้านนะคะ นั่นก็คือรายการอาหารทั้งหมดที่ทางร้านเนี่ยเขาจะมีขายมีให้เราได้เลือกรับประทานกันนะคะ มาดูตัวอย่าง Let's have a look at the menu หรือว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งประโยคนะคะ What do you want to eat from the menu? What do you want to eat from the menu? คุณอยากจะทานอะไรเหรอจากเมนูเนี้ยอ่ะเลือกมันไปสิ นั่นก็คือความหมายของ menu แต่ถ้าสนใจอยากจะใช้คำศัพท์นะคะ ให้แสดงถึงอาหารจานหนึ่งอาหารจานนี้นะคะ เลือกจานนี้เนี่ยใช้คำว่า dish dish ที่หมายถึงอาหารประเภทนั้นๆ ค่ะ ตัวอย่างประโยคผัดไทย is my favorite dish ผัดไทยเนี่ยเป็นอาหารหรือว่าที่เราคุ้นปากกันนะ เป็นเมนูจานโปรดของฉัน นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยค่ะ อาจจะใช้คำว่า menu item menu item หรือว่าจะใช้แค่ item อย่างเดียวก็ได้ค่ะ I like this restaurant. I've tried many items and they're all good หรือว่าอาจจะเป็น I like this restaurant. I've tried many dishes and they're all good ก็คือฉันชอบร้านนี้มากเลยนะคะ ลองชิมอาหารหลากหลายรายการแล้วนะคะ อร่อยทุกอย่างเลย นั่นก็คือความแตกต่างของคำว่า dish แล้วก็คำว่า menu ใช้ให้ถูกต้องด้วยนะคะ เอาล่ะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะ ขอบคุณ True Vision Group และก็ ซี ที Bright Holdings ค่ะ ไว้กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ